ถ้าคุณอยากจะหางานหรืออาชีพที่มั่นคงฮะทำแบบนี้ครับ หลายคนฮะถามว่าเอ๊ะงานอะไรที่มั่นคงนะ อาชีพอะไรที่มั่นคงนะ ถ้าคุณจะหาความมั่นคงจากงานและอาชีพนะ คุณหาผิดครับ เพราะงานและอาชีพอ่ะไม่สามารถทำให้คุณมั่นคงได้ฮะคุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะงานราชการมั่นคงเหรอ แต่ถ้าเกิดวันหน้าเนี่ยคุณเกิดไปขัดแข้งขัดขาเจ้านายเนี่ยคุณก็แป๊กอ่ะถูกไหมฮะหรือคุณบอกว่าบริษัทเอกชนมั่นคงฮะคุณทำงานดีทุกอย่างเลยนะไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ผู้บริหารงานบริษัทนั้นอ่ะบริหารงานผิดพลาดฮะบริษัทไปไม่รอดครับ อาชีพที่คุณเคยได้ยินสมัยก่อนอ่ะอย่างอะไรอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะได้ยินว่าเอ้ยทำงานเป็นนายธนาคารอย่างเงี้ยมั่นคงจริงเหรอฮะแต่สมัยนี้ธนาคารเนี่ยปิดไปหลายสาขาแล้วนะครับหรือว่าแบ่งบางทีควบรวมกิจการกันเนี่ยนะฮะคนก็ต้องออกเพราะการควบรวมกิจการฮะหรือคุณบอกว่าอะไรฮะเป็นนักบินมั่นคงเหรอฮะช่วงโควิดที่ผ่านมาครับนักบินออกกันเยอะเลยฮะเพราะว่าบินกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะหาความมั่นคงเนี่ยถ้าเกิดคุณให้คนอื่นเป็นตัวกำหนดเนี่ยมันจะไม่มั่นคงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนกำหนดความมั่นคงนี้ด้วยตัวคุณเองครับซึ่งจุดที่มันมั่นคงจริงเนี่ยมันไม่ใช่งานหรืออาชีพฮะแต่มันคือทักษะหรือ skill เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาทักษะนะฮะที่มันมั่นคงมันทำให้คุณรู้สึกมั่นคงครับถ้าวันนี้คุณเป็นอาจารย์เฉลิมชัยนะคุณมีแค่ผ้าใบผืนหนึ่งมีแค่พู่กันอันหนึ่งเขาก็สามารถสร้างสรรค์งานจากไออุปกรณ์ที่เขามีอยู่ตรงนี้ได้เลยนะฮะและสามารถขายได้เป็นหลักล้านเนี่ยอันนี้เรียกว่ามั่นคงฮะแต่คุณอาจจะบอกโอ้โหอาจารย์โทนี่ไม่ได้เป็นอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยทำยังไงคือไม่จำเป็นต้องอย่างนั้นก็ได้ฮะคุณหาทักษะที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงก็ได้อย่างทักษะการขายเนี่ยแหละฮะอย่างถ้าเกิดวันนี้นะฮะสมมติว่าผมเนี่ยเป็นนักขายที่เก่งเนี่ยถามว่ามั่นคงไหมมั่นคงเพราะว่าทักษะนี้มันอยู่กับผมตลอดไงถึงแม้ผมจะย้ายบริษัทอย่างวันนี้สมมติผมไปทำบริษัท A เนี่ยนะฮะแต่ผู้บริหารบริษัท A เนี่ยบริหารผิดพลาดบริษัทเจ๊งนะหรือสินค้ามันเอาไปแล้วเนี่ยผมย้ายไปขายบริษัท B นะผมก็ยังมีทักษะการขายที่ไปขายสินค้าให้กับบริษัท B ได้ฮะหรือถ้าเกิดอีกหน่อยเนี่ยคุณอาจจะเปิดขายของเองเปิดธุรกิจตัวเองฮะคุณก็ใช้ทักษะการขายนะเพราะฉะนั้นยังไงฮะคุณก็มั่นคงฮะดังนั้นนะแทนที่คุณจะไปโฟกัสว่างานที่มั่นคงคืออะไรเนี่ยให้คุณไปโฟกัสดีกว่าว่าทักษะอะไรที่จำเป็นจะทำให้คุณมั่นคงฮะอันนี้คือ key ครับดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณมีลูกนะคุณเลิกสอนลูกว่าให้ไปหางานหาอาชีพอะไรที่มั่นคงคุณต้องมาคุยกับลูกแล้วว่าอะไรอ่ะคือทักษะที่ทำให้ชีวิตมั่นคงครับคืออาจจะไม่จำเป็นว่าต้องไปเป็นทักษะเป็นจิตรกรวาดรูปเก่งเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยทักษะปิดการขายก็ได้เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีทักษะอะไรทักษะเรื่องการทำคอนเทนต์การตัดต่อคลิปวิดีโอทักษะเรื่องการทำอาหารทักษะเรื่องการพูดการเจรจาต่อรองอะไรพวกนี้ได้หมดครับคือคุณต้องมาดูนะว่าสิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบริษัทมันไม่ใช่งานนะครับมันไม่ใช่อาชีพแต่มันคือทักษะครับคือไอ้อย่างอื่นนะมันเปลี่ยนได้หมดฮะเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็หายฮะแต่ทักษะเนี่ยจะอยู่กับคุณได้ตลอดครับนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงฮะแล้วคุณสามารถสร้างความมั่นคงสร้างรายได้ตรงนี้ให้กับชีวิตคุณและครอบครัวได้ครับหากคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับหรือคุณจะติดตามที่ Line @mastertony ก็ได้เช่นกันครับและทุกวันจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ